น่ารักไหมนี่ ขายอันใหญ่เว้ยขายใหญ่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งแดดไม่เข้า แดดไม่เข้าจริงๆแม่
เหนื่อย โอ้ยทุกคนอยากกินน้ำใครก็ได้มาส่งน้ำหวานหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในคลิป Fashion Favorite ปี สองพันยี่สิบ นะคะทุกคนมาดูกันว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย แอนมีแฟชั่นยังไงแอนแต่งตัวยังไงนะคะและอุปกรณ์ gadget ต่างๆของแอนน่ะมีอะไรบ้างนะคะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะมีของดีมีของเด็ดแน่นอนไม่ต้องห่วงโอเคก่อนเข้าคลิปอย่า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 ลืมนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe ทางเราด้วยนะ ไปชมกันเลย ไอเทมที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะแอนขอเริ่มจาก นาฬิกาอืม นาฬิกาของเราในปีที่แล้วที่เราใส่บ่อยที่สุดก็คือเป็นตัวนี้นะคะทุกคน ก็คือเป็นของ Baby G นั่นเองนะคะของ ของของค่าย Casio นะคะทุกคนซึ่ง อันนี้มันเป็นรุ่น Limited Edition นะคะซึ่งตอนนี้ก็อาจจะหาซื้อยากแล้วแหละมันเป็นนาฬิกาแบบ มันให้ความมันให้ความเท่อะดูดิ มันให้ความแบบเป็นผู้หญิงที่แบบอืม smart เป็นผู้หญิงที่แบบทันสมัยนะคะแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบดูแกร่งอะดู strong อะทุกคนดูลายเขาดิ ลายเขาน่ารักมากนะอันนี้ก็เข้าได้กับทุกเสื้อผ้านะทุกคนเอออาจจะเว้นแบบแนวใส่กระโปรงลายดอกไม้อันนี้อาจจะไม่เหมาะกับนาฬิกาไอตัวนี้นะคะทุกคนอันนี้แอนก็ love love เช่นกันนะคะนาฬิกาตัวนี้แล้วก็ไอเทมต่อไปนะเป็นนาฬิกาของ Apple Watch นะคะทุกคนนี่ทางเราก็ใส่อยู่นะคะซึ่งสายของเขาก็เป็นสาย นี่เป็นสายสีเงินนะออกจากคริสตัลคริสตัลหน่อยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือว่า Apple Watch เนี่ยเป็นนาฬิกาที่แอนใส่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะส่วนนาฬิกาแบบแฟชั่นอื่นๆที่ไม่ใช่ Apple Watch อะแอนก็ใส่แบบเป็นเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะเพราะว่า Apple เนี่ยเขาจะเตือนเราทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็น ไลน์ อีเมล ข้อความต่างๆเขาก็เตือนเรานะคะแล้วก็แอนใช้เขาไปออกกำลังกายนะคะทุกวันนะอันเนี้ยมีประโยชน์กับแอนมากๆนะคะแล้วก็ love น้องมากๆเลยนะคะแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ ใช้บ่อยมากสองตัวนี้นะคะนี่ ทาดา Baby G กับ Apple Watch นะทุกคน เชียร์นะ หากใครอยากได้ไอเทมที่แบบเก๋ๆเท่ๆ แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงอ่ะ นี่สองตัวนี้มันคุ้มค่ามากๆ ขอบอก เออ นั่นแหละ ไอเทมต่อไปของเรานะคะจะเป็นหมวกนะคะทุกคน หมวกของแอนคือเยอะมาก แอนเป็นคนชอบใส่หมวกมาก มากมากมาก ซึ่งหากถ้าใครเป็นเพื่อนใน ไอ จี หรือว่าเพื่อนใน Facebook อ่ะ ถ้าใครเห็นรูปของแอนอะส่วนมากอะแอนจะใส่หมวกเว้ยทุกคน แอนขอเริ่มจากหมวกหน้าหนาวก่อนนะ เออ เดี๋ยวจะไล่ไปตามฤดูกาลเนาะ เออ หมวกหน้าหนาวของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นของ The North Face นะคะ ตัวนี้ เออ ก็คือว่าเขาให้ความแบบอุ่น เขาให้ความแบบ คือแบบชอบในความที่แบบนี่ปิดหูได้ คืออุ่นนะคะทุกคน นี่ อุ่นมากเวอร์ ปิดหูได้ทั้ง ได้ทั้งหมดของหัวทุกคน ก็คือให้ความอบอุ่นดีนะคะ แล้วก็เรียบหรูนะคะ เก๋ๆนะคะ ก็แบรนด์ The North เนี่ย เขาเป็นแบรนด์แบบ เป็นแบรนด์แห่งเจ้าป่า เออ ใครที่ชอบเดินป่า ใครชอบกางเต็นท์นอน ใครชอบแบบไปที่แบบสูงๆ ไปที่โหดๆ adventure หน่อยนะคะ อุปกรณ์ของ The North เนี่ยก็ตอบโจทย์นะคะ ทุกคน ส่วนหมวกของเขาใบนี้นี่แอนก็ชอบมากมากเช่นกัน อันนี้ so good แนะนำนะคะ ฟืบถอดออกมา หัวฟูกันเลยทีเดียว แล้วก็ชิ้นต่อไปของหมวกของเรานะคะ ในวันนี้ อ๋อ หน้าม้าแตก จัดหน้าม้าแป๊บหนึ่งนะคะ ไอเทมต่อไปนะ เป็น เอ่อ <coughs> ของแวนนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้สำหรับแวนใบนี้นะคะ แอนใช้ไปภูกระดึงนะ ทุกคน ใบนี้เนี่ย มันสามารถที่จะบังแดดนะคะ แล้วก็นี่มีเชือกให้ด้วยมัด อย่างนี้เลย ใครที่กลัวหมวกหล่นหมวกอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย มัน work มากๆทุกคน นี่ พับอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน เออ ชอบชอบชอบ อันเนี้ย กันแดดดี บังแดดดีนะคะ ทุกคน แล้วก็หากใครมีโอกาสได้ไปภูกระดึงนะ ทุกคน แนะนำ เหมือนเลิศมาก บรรยากาศดี แต่ตอนเดินขึ้นเนี่ย โอ้โห อย่างทรมาน ต้องมีอุปกรณ์แบบหมวกพวกนี้ไปด้วยนะคะ ทุกคน ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราแบบดำ ดำแน่นอน ดำเวอร์วังนะคะ ทุกคน โอเค ชิ้นต่อไปของทางเราจะเป็น แฟชั่นนะ อันนี้จะเป็นแฟชั่นหาซื้อได้ตาม ตลาดทั่วไปนะคะ คือเอ็นชอบสีเขาแล้วก็ชอบลายเขียนของเขานะคะ นี่ก็คือตัวนี้เลย ชาดาใส่ให้ดู ฮ่าฮ่า น่ารักไหมดูดิ หนูน้อยหมวกแดง เออ ดูสิทุกคน แอนชอบใส่หมวกขนาดไหนอ่ะ เพราะว่าหนึ่งแอนเป็นคนที่ขี้เกียจทำผมอะ เอาจริง แอนเป็นคนที่ขี้เกียจทำผมนะ เอ่อ หากวันไหนแอนใส่หมวก หมวกแก๊ปอะ แอนจะมัดผมเว้ย ถ้าสมมุติว่า ไปที่แบบ อื้อหือ ไปถ่ายรูปอะไรสวยๆเนี่ย ก็ต้องมีทำผมกันนิดนึงแหละนี่ ดูสิไง สวยไหม เออ แอนชอบสีเขาอะ น่ารักเวอร์ เออ สวยๆ ชอบชอบ แล้วก็ชิ้นต่อไปของทางเราจะเป็นฟิลล่านะคะ ตัวนี้ ฮ่าฮ่า นี่ น่ารักไหม อืม ขอบขาวแล้วก็ติดโลโก้ฟิลล่า เดี๋ยวเอาหน้าม้ามา หน้าม้าหาย นี่ทุกคน โอ้ย แยงตา นี่ น่ารักเนาะ ใส่ไปเดินห้าง ใส่ไป ใส่ไปไหนก็ได้ที่อยากไป เออ เนี่ย เห็นไหมทุกคน มันน่ารักเวอร์ จริงๆมันมีของ มันมีอีกใบหนึ่งนะ ของ ของ ซี ซี ดับเบิล โอ น่าจะอยู่ในรถ แอนไม่ได้เอาขึ้นมา นั่นแหละ นี่ หน้าม้า แล้วก็ต่อไปจะเป็นหมวกแก๊ปนะทุกคน ขอเริ่มจาก Adidas สีดำคนนี้ โอ้เป็นไง เป็นไง เท่ไหม เท่มากเวอร์อะทุกคน ใส่แมสนะ แล้วก็ใส่แว่นตาดำ โอ้โห สุดๆเลย ดูเท่มากทุกคน สวย ชอบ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  Adidas นะคะ ผ่านไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเร็วนิดนึงนะ หมวกเยอะ ต่อไปเป็นตัวนี้ของ Roxy นี่ตัวเนี้ย น่ารักไหม เป็นลายดอกไม้ แล้วก็มีโลโก้ Roxy สีฟ้า อันนี้แอนชอบใส่ไปแบบไปทะเล เออ แอนชอบใส่ไปทะเลใบเนี้ย เนี่ย มันจะเหมาะมากกับการไปทะเลนะคะ ทุกคน เพราะเขาเป็นลายดอกไม้ แล้วก็ อ่า เป็นปีกสีฟ้านะคะ หมวกพอดีหัวนะ ไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่เล็กมาก พอดีพอดี ข้างหลังเป็นแบบนี้ เป็นตัวแท็บๆแบบนี้นะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นของ ฟิลล่าอีกเหมือนเดิม ซึ่งสีแบบเจ็บมากแม่ นี่ สีแดง โห เป็นไง แดงมากแม่ อันนี้คือแฟชั่นจ๋านะคะ เป็นการ เป็น เป็นการที่แบบว่าใส่หมวกไปเดินแบบ ไปเดินห้างนะ ทุกคน ถ้าใครหาทางเราไม่เจอนะ ก็ให้สังเกตหมวกนะคะ คือแจ่มมากเวอร์ ทุกคนดูสิ เออ น่ารักไหม ฮ่าฮ่า น่ารักอ่ะ ชอบชอบชอบ และใบสุดท้ายของเรานะคะ เป็นของ Under Armour นะคะ ทุกคนสีขาว นี่ทางเราก็ชอบใส่เหมือนกันนะ ใส่ไปเดินห้าง ใส่ไป เอ่อ เที่ยว ใส่ไปทุกที่นั่นแหละที่อยากไป เออ แอนชอบตัวที่แบบ มันเป็นสีขาว แล้วเป็นตัวหนังสือแบบ Under Armour โลโก้ใหญ่เบิ้มนะคะ ทุกคน แต่ใบเนี้ยมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะ สำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ทุกคน แต่แอนก็ซื้อมาเพราะว่าแอนชอบนี่ ปรับให้มันเข้ากับ เอ่อ ศีรษะเรานะคะ มันก็โอเคนะทุกคนนี่ น่ารักไหมนี่ เออ ทุกคน ทุกคนชอบให้แอนใส่หมวกแนวไหนอะ คอมเมนต์ได้นะคะ นี่ ส่วนหมวกสีขาวทางเราก็ชอบมากๆๆๆเช่นกันนะคะ ทุกคน เออ สวยไหม น่ารักเนาะ เออ โซกูดมากทุกคน ใครอยากได้ก็วิ่งไปตามเลยจ้า Under Armour โอเค หมดแล้วสำหรับหมวกของทางเรานะคะ แต่ว่าแอนมีใบหนึ่งอะของ ซี ซี ดับเบิล โอ อะ ไม่ได้เอาขึ้นมาจากรถนะ เสียดาย ไม่ได้เอามาทำให้ดูนะคะ เอ่อ ขอ ขอจัดทรงผมนิดนึง ไอเทมต่อไปนะคะ เป็นกางเกงนะคะ ทุกคน ซึ่งเป็นกางเกงที่แฟชั่นจ๋ามาก สีแรกของเราวันนี้เป็นนี่ สีดำ เป็นกางเกงผ้ายืดนะคะ ของ Uniqlo ทุกคน ใส่สบายเวอร์นะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูนะว่าแอนมีกี่สี เมื่อกี้สีดำใช่ไหม อันเนี้ย สีครีม อันเนี้ยสีครีมนะคะ นี่ สีเขาก็ไม่ฉูดฉาด แล้วก็เป็นสีแบบเรียบๆ เป็นสีที่แบบใส่ไปไหนมาไหนได้ง่ายอ่ะทุกคน อืม สีต่อไป <laughs> สีต่อไปก็คือ จริงๆมีแทบทุกสีอ่ะนี่ สีเหลือง สีเหลืองน่ารักเนาะ เออ แต่สีเหลืองเนี่ย แอนใส่แล้วค่อนข้างจะสะบึมหึมนิดนึงนะ <laughs> ขาแอนใหญ่เว้ย ขาใหญ่มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่ ใส่สบายทุกคน อันเนี้ยแนะนำนะ ของ Uniqlo อันนี้สีเหลือง แนะนำจริงๆ ใส่ดีนะคะ ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ไปข้างนอกก็ดีนะคะ ทุกคนต่อไป สีเขียว บอกแล้วมีแทบทุกสีนะคะ สีเขียวนี่ อันนี้แอน แอนจะชอบใส่แบบวันไหน วันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเป็นพวกคริสต์มาสอะไรเงี้ย จะชอบใส่กางเกงสีเขียวเสื้อสีแดงเลย เออ ดูดิ คือใส่มานานแค่ไหนดู นี่ อันนี้คืออาจจะโดนตะปูหรืออะไรสักอย่างอะในที่ทำงานอะแต่ก็ไม่ยอมทิ้งเด้อ ใส่ดี ใส่ดีจนไม่ยอมทิ้งนะ สุดท้ายสีแดง ไม่ออกแดงอะไม่ใช่สีแดงอะไม่ใช่แดงจ๋า สีอิฐไหมนี่ นั่นแหละ ใส่ดีทุกคน อันนี้ก็เช่นกัน เหมาะกับวันขึ้นปีใหม่หรือวันคริสต์มาสวันแบบ เอ่อ อะไรนะ วาเลนไทน์เหรอ เออ ใส่กางเกงสีนี้แล้วก็เสื้อสีแดงนะ เออ ทุกคน นี่แหละคือไอเทมเด็ดที่เป็นกางเกงของทางเรานะ เราชอบใส่กางเกงของแบรนด์ Uniqlo นะคะ ทุกคนซึ่งมันใส่สบายแล้วก็ผ้ามันยืดนะ ทุกคนมันให้ความแบบทะมัดทะแมงอะไม่รัดติ้วมากนะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นไอเทมแจ็คเก็ตนะคะ ของทางเราเป็นเสื้อแขนยาว ซึ่งเป็นเสื้อยีนนะคะ ตัวนี้เนี่ยแอนชอบใส่เดินไซส์ใส่อ๋อเดินแบบเวลาไปดูงานเวลาอะไรอย่างเงี้ยแดดมันร้อนๆอ่ะ ทางเราก็ชอบใส่ตัวนี้แหละ เพราะว่า หนึ่งแดดไม่เข้า แดดไม่เข้าจริงๆแม่งงมากทำไมแดดไม่เข้าแต่ร้อนเวอร์ คือเสื้อยีนอ่ะด้วยความที่เป็นเสื้อยีนมันหนาใช่ไหมแล้วคราวนี้พอเราไปเดินไซต์อ่ะตากแดดอ่ะมันก็ร้อนดิถูกไหมแต่มันดีตรงที่เฮ้ยแดดไม่เข้าวะทำไมแดดไม่เข้าวะงงมากแม่แต่คือร้อนนี่ ตัวใหญ่เบิ่มแล้วก็หนักนะคะ หนักเวอร์วังด้วยเออแต่เราทางเราชอบนะทุกคนต่อไปเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อแบบเสื้อแขนยาว เสื้อกันแดดนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นของแบรนด์ Uniqlo เหมือนกันนะของแอนอะมีอยู่สองตัวนะคะที่แอนชอบชอบชอบใส่นะเวลาแบบพาลูกค้าไปดูพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น รุ่นนี้นะคะทุกคน นี่แต่ของแอนอะซื้อสีม่วงมานี่ท่าดา เนี่ยผ้าเขาอย่างเงี้ยเป็นผ้าแบบ เป็นผ้าที่แบบใส่สบายมากแล้วแดดอันนี้คือก็คือแดดไม่เข้าเหมือนกันทุกคนแดดไม่ทะลุนะอันนี้เขาก็บอกว่าเป็น กัน ยู วี โดยเฉพาะนะคะทุกคนเขามีหลายสีนะที่ช็อป Uniqlo นะคะทุกคนอย่าลืมอย่าลืมแวะเข้าไปดูที่ Uniqlo ได้นะคะนี่ เออตัวนี้ก็ราคาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทไม่แน่ใจอ่ะแต่ไม่ไม่น่าถึงพันนะทุกคนแล้วก็ เสื้อกันแดดตัวต่อไปของแอนจะเป็นตัวนี้ เป็นเสื้อกันแดดเช่นกันของเขาจะเป็นผ้าร่มนะ เนี่ยเป็นเป็นลายคล้ายๆลาย เป็นลายสีฟ้านะทุกคนแล้วก็นี่เป็นแบรนด์ Uniqlo นะคะไซส์ S นะ เออ อันนี้ก็แดดไม่เข้าเช่นกัน จริงๆมันดีเว้ยมันเหมาะสำหรับซัมเมอร์ช่วงนี้เลยนะคะทุกคนหากใครแบบ เออ ไปข้างนอกบ่อยๆนะแล้วก็ ไม่มีเสื้อ กันแดดหรือไม่มีไอเทมในการแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีไอเทมเด็ดในการกัน ยู วี นะทุกคนนอกจากครีมกันแดดแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเสื้อกันแดดมีหมวกนะคะคือจะต้องเอาไว้ปกปิดร่างกายให้ดีนะคะเพื่อไม่ให้แสง ยู วี มันกระทบกับผิวหนังของเรานั่นเอง เหนื่อย โอ้ยทุกคนอยากกินน้ำ ใครก็ได้มาส่งน้ำหวานหน่อย โอเค สุดท้ายแล้ว สุดท้ายจริงๆเนี่ย โอ้ย คลิปยาวไหมไม่รู้นะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพยายามตัดให้มันเหลือแบบ ไม่ไม่คลิปไม่เยอะมาก ไอเทมต่อไปเปลี่ยนไอเทมเสื้อยืดทุกคน เป็นแฟชั่นเสื้อยืดของเรานั่นเอง ทางเราอะชอบใส่เสื้อยืดที่แบบ ลายน่ารักน่ารักนะ ทางเราไม่ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ใช่ไม่ค่อยมี มีแต่ไม่ค่อยใส่นะคะ ช่วงนี้ก็ใส่แค่เสื้อยืดกางเกง ผ้ายืดไปทำงานนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อยูนิฟอร์มของทางเราเนาะสำหรับเสื้อที่จะใส่ไปทำงานของทางเรานะ ก็จะเป็นนี่ เสื้อประมาณนี้ทุกคน อันนี้เป็นของ Uniqlo นะ เป็นเสื้อยืดสีขาว แขนก็ยาวประมาณนี้นะคะ ทุกคน ใส่สบายนะ แล้วก็ลายน่ารักนะคะ นี่ประมาณนี้ นี่ เป็นเสื้อแบบธรรมดาธรรมดา แอนชอบใส่เสื้อยืดที่แบบ ไม่ค่อยมีลาย ลายไม่เยอะ ใส่สบายๆ เป็นแบบแนวเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นของ Adidas นะ เออ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นแฟชั่นของ Adidas อะทุกคน แขนก็จะเป็นแบบลายทางสีขาวแบบนี้นะคะ ด้าน อันนี้คือด้านหน้านะ แล้วก็อันนี้คือด้านหลังก็ไม่ได้มีโลโก้อะไรนะคะ สีฟ้า สีฟ้า สีน่ารักมาก อันนี้ <laughs> เราเป็น เอฟ ซี ของ Uniqlo จริงๆอะเชื่อยัง นี่ ส่วนอันนี้เป็น เสื้อของแบรนด์ Uniqlo เหมือนกันลายมิกกี้เมาส์ โอ้โห น่ารักมาก ทุกคนเห็นไหม อันนี้แอนชอบมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเสื้อยืดนะคะ เอาไว้ใส่แบบ ใส่ไปทำงานนั่นแหละ หรือใส่ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ อันนี้สุดท้ายละ ก็เป็นของ Uniqlo เหมือนกัน นี่ ลายเขาน่ารักไหม เออ เป็นเสื้อยืดพื้นๆ สีดำแบบนี้แหละ ทุกคน เออ นั่นแหละ ใดๆก็ตามคือมันคือแฟชั่นเสื้อยืดเว้ย มันใส่ไปไหนก็ได้ ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ได้นะคะ ทุกคน โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของแฟชั่นปี สองพันยี่สิบ ของทางเรานะคะ หากถ้าใครชอบอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ ทุกคนคือที่เอามาให้ดูก็คือแนะนำทุกอย่าง มันดีทุกอย่างกับทุกคนนะคะสำหรับไอเทมไหนก็ใครที่หาไม่ได้หรือหรือหาไม่เจอเขาก็อาจจะหมดล็อตไปแล้วนะคะ ทุกคนเขาอาจจะ launch สินค้าใหม่เข้ามานะคะ บางตัวมันหาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย คอแห้งหิวน้ำมากเวอร์